สาม สอง หนึ่ง action ครับสวัสดีพี่ป้าดาพี่สาวทุกคนพี่คนขายไข่ทุกคนนะครับวันนี้พวกผมตั้มนะครับก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะกับการรีวิวอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่น่าจะมีสาระสาระเท่าไหร่นะ <laughs> ก็หลังจากที่เออเราเนี่ยได้ถอยทีวีมาใหม่นะฮะเราก็เลยต้องหา Android Box มาสักเครื่องหนึ่งนะครับเอามาใช้กับทีวีที่บ้านนะก็เลยไปเดินเดินดูนะครับก็มีอยู่ตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับน่าสนใจมากๆก็คือเป็นกล่อง Android Smart ที วี ที่ถ้าเกิดว่าเราดูสเปคแล้วเนี่ยนะครับบอกตรงเลยว่ามันมันแทบจะไม่ต่างกับชาวบ้านเขาแต่ว่าถ้าเกิดคุณเจาะลึกเข้าไปด้านในหัวใจเขาแล้วเนี่ย <laughs> คุณจะรู้ว่าแม่งคุ้มมากคุ้มจนร้องขอชีวิตนะครับคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงคุ้มจนไม่ให้ตัวอื่นขายกันเลยหรือยังไรนะก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันนะครับว่ามันดียังไงกันบ้างนะครับแต่ว่าเดี๋ยวบอกชื่อรุ่นก่อนแล้วกันนะมันชื่อว่า PT Box โฟร์ เค รุ่น เอ็กซ์ หกสิบเก้า นะครับเฮ้ย เอ็กซ์ เก้าสิบหก หกเก้า หกเก้าที่มันอะไรวะ Android ที วี Box ที่สามารถที่จะต่อเข้ากับจอทีวีคอมหรือว่าจออะไรก็ตามแต่นะครับให้มันมีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เสียบหรือว่าให้มีพวกตัวแปลงอะไรให้มันเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำงานของมันได้นะความจริงกล่องสวยนะสวย <laughs> สวยกว่ากล่องทีวี Box ทั่วไปตามตลาดพอสมควรนะครับสีแดงแรงฤทธิ์เหมือนเราเลยอุตส่าห์ใส่เสื้อสีแดงให้มันเข้ากันเลยเนี่ยด้านหลังครับมันจะมีสเปคบอกว่าใช้ ซี พี ยู เป็น สองจุดศูนย์ นะครับ Memory แปดกิกแล้วก็ความคมชัด โฟร์ เค อ่าอุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมีมาให้ก็คือตัว เอ็กซ์ เก้าสิบหก นะครับรีโมทตัวอะแดปเตอร์จ่ายไฟแล้วก็สาย เอช ดี เอ็ม ไอ รุ่นนี้มีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ แถมมาให้ด้วยนะเจ๊สบายๆสไตล์มิวลาเลยทีเดียวมันเนี่ยแถม Primetime มาด้วยหนึ่งปี Primetime เนี่ยเหมือนกับเป็นแอปที่เอาไว้ใช้ดูหนังดูซีรีส์ดูทีวีอ่าอะไรประมาณนี้นะครับเป็นแอปที่เอาไว้ใช้ดูอะไรพวกนี้มันให้ฟรีมาหนึ่งปีครับปกติแล้วเนี่ยเวลาคุณจะซื้อ Primetime หนึ่งปีเนี่ยคุณจะต้องเสียเงินประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเพื่อที่จะซื้อ Primetime หนึ่งปีนะถ้าเกิดว่าซื้อเป็นเดือนก็จะแพงกว่านี้นะครับนิดหนึ่งก็ให้มาฟรีเลยแล้วก็ถ้าเกิดหมดหนึ่งปีนะครับคุณสามารถที่จะทัก inbox ไปหาเขาได้แล้วก็พูดคุยกับเขาว่าเอ้ยพี่เนี่ยหมดปีแล้วทำไงต่อเขาจะมีอะไรสักอย่างให้นะครับอาจจะเป็นการต่ออายุหรือว่าอะไรไงโดยที่คุณไม่ต้องเสียตังค์นะครับลองทักไปคุยกับเขาเองทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณไปซื้ออย่างผมเนี่ยเดินถ้าสมมติว่าผมเดิน walk in เข้าไปที่ Power Buy ใช่ไหมไปซื้อมานะครับคุณจะซื้อได้ในราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทแต่ถ้าเกิดว่าคุณทักไปใน FanPage เขานะครับ FanPage เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคุณสามารถที่จะซื้อได้ในราคา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับมีโค้ดลดอะไรเจ๋งๆใน Lazada แบบลดเยอะจ้าลดแบบเยอะมากๆเนี่ยอย่างเช่น สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรเงี้ยคุณสามารถที่จะเข้าไปใน Lazada นะครับมีวางขายใน Lazada แล้วก็เข้าไปใส่โค้ดลดได้อีกนะครับลดได้อีกก็คือเอาง่ายๆอารมณ์ประมาณคุณเช่าแค่ Primetime คือคุณได้ user Primetime มาแล้วแน่ๆละอันหนึ่งนะครับมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยให้มาฟรีไอ้กล่องเนี่ยถ้าเกิดหักกับราคา มูลค่าของบัตร Primetime หนึ่งปีแล้วเนี่ยมันจะเหลือแค่ประมาณสองร้อยบาทซึ่งมันไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วมันคุ้มมากนะครับหรือถ้าเกิดว่าซื้อในราคาเต็มที่ Power Buy ใช่ไหมคุณก็จะเหมือนกับซื้อกล่องเนี้ยในราคาห้าร้อยบาทอ่ามโนไปมโนไปนะครับหักลบในส่วนลดกันถามผมว่าคุ้มไหมนะครับผมว่าคุ้ม <laughs> ถ้าแถม Primetime มาปีนึงเนี่ยคุ้มนะโอเคเดี๋ยวไปรีวิวกันนะครับว่ามีอะไรเจ๋งๆให้เราได้คุยกันบ้างอย่างแรกนะครับมา unbox ก่อนอ่ากล่องก็หน้าตาประมาณนี้อ่าโอเควันนี้สบายๆนะครับสบายๆอ่ะแกะเปิดกล่องมานะครับคุณก็จะเจอกับไอ้นี่ตัว เอ็กซ์ เก้าสิบหก <laughs> จะเผลอเรียกหกสิบเก้าทุกทีหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับดำๆเมือกๆวางไว้ก่อนอ่าโอเค ทีนี้เปิดอีกชั้นหนึ่งนะครับมันจะมีอยู่อีกด้านล่างจะมีพวกรีโมทครับรีโมทคอนโทรลเหมือนกับรีโมททีวีทั่วไปเลยแต่ว่ารีวีไอรีโมทอันนี้มันจะพิเศษอย่างหนึ่งเลยคุณสามารถที่จะเรียกคำสั่งเป็นเมาส์ได้ตรงนี้จะมีคำสั่งเมาส์อยู่นี่เห็นไหมมีคำสั่งเมาส์อยู่นะครับกดจึ๊กเข้าไปคุณสามารถที่จะใช้งานเมาส์ได้เว้ยเจ๋งมากตัวรีโมทมันเนี่ยจะมีการพวกกดกลับไปหน้าแอปอะไรคือรีโมทมันนะครับออกแบบมาให้ใช้กับสมาร์ททีวีโดยเฉพาะเลยแต่ว่าไม่แถมถ่านมาให้อันนี้ถ่านที่ผมซื้อใช้เองนะครับก็ไปซื้อมาเซเว่นยี่สิบบาทนะใช้กันประมาณนี้นะครับอย่างที่สองที่ให้มาก็คือสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับนี่คือสายเขาให้มาเลยไม่ต้องไปซื้อแยกสายนี่ยาวประมาณเมตรกว่าๆประมาณเมตรหนึ่งเพียงพอกับการต่อตัวตัวกล่องมันเข้ากับทีวีเรานะครับประมาณนี้อันสุดท้ายครับยังไม่สุดท้ายมีปลั๊กชาร์จของมันเอาไว้เสียบต่อกับตัวนี่เอาไว้ชาร์จแล้วก็บัตรคู่มือรับประกันครับเป็นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ Smart ที วี User Manual อ่าก็ไปอ่านกันได้นะครับถ้าไม่อ่านก็ต้มกินนะจ๊ะ <laughs> ประมาณนี้อ่าเดี๋ยวมาดูหน้าตาตัวกล่องกันก่อนนะครับกล่องก็สี่เหลี่ยมประมาณนี้แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยสกรีน เอ็กซ์ หกสิบเก้า เอ็กซ์ เก้า เป็นอะไรกับหกสิบเก้าเนี่ยอ่าประมาณนี้นะครับฝั่งด้านหน้าเนี่ยจะเป็นไฟเวลาเราเวลาเราเสียบเนี่ยมันจะมีไฟตรงนี้ออกมานะครับสีน้ำเงินแดงๆน้ำเงินสลับกันด้านหลังเนี่ยจะเป็นพอร์ตเชื่อมต่อมีพอร์ตให้เสียบไฟ ดี ซี นะครับมีให้ต่อแอมหนึ่งรูเห็นไหมตรงนี้มีรูให้ต่อแอมแล้วก็ตรงนี้เป็นรูต่อเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเสียบสายแลนอ่าแล้วเป็น เอ วี เป็นให้เสียบบ้านใครยังใช้ทีวีเก่าๆอยู่นะครับยังเป็นสายพวก เอ วี อยู่ก็เสียบ เอ วี เข้าไปได้แล้วก็สุดท้ายจะเป็น ไอ อาร์ อ่าก็เสียบเสียบกันไปนะจ๊ะ ไอ อาร์ ผมก็ไม่ได้ใช้ซ้ายมือนะครับก็จะเป็นพอร์ตเชื่อมต่อที่จะเป็นแนวประยุกต์กับปัจจุบันและก็คือเป็น ยู เอส บี นะครับให้มาสองพอร์ตอ่าตรงนี้ก็จะสามารถใส่ เอส ดี card ได้นะครับสมมุติว่าเราจะดูหนังได้ไหมเราก็สามารถที่จะเสียบเอาหนังเนี่ยโหลดใส่แฟลชไดรฟ์อ่าแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับดูจากแฟลชไดรฟ์ได้หรือว่าบางทีผมเนี้ยแต่งภาพนะครับถ่ายภาพมาเสร็จจะเอาภาพดูจอขึ้นจอใหญ่ๆอ่าไปไปเที่ยวกับครอบครัวมาจะเอาขึ้นจอใหญ่ๆเราก็เสียบจึ๊กเข้าไปแล้วก็ไปเลื่อนดูในทีวีได้เลยนะฮะ ไอ ที เอฟ card ก็คือ Memory Card ในมือถือบางทีเราถ่ายรูปในมือถือมาใช่ไหมอยากจะดูภาพเอ้ยวันนี้ไปเที่ยวน้ำตกมาอยากจะดูรูปภาพจังเลยก็เสียบการ์ดเข้าไปกับในตัว ที วี Box ได้เลยนะครับจบในเครื่องเดียว <laughs> คือมันได้ Primetime ฟรีหนึ่งปีอะ Primetime ปีฟรีหนึ่งปีนะครับพี่น้องมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทหักลบกับค่าตัวมันประมาณ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเวลาซื้อหน้า FanPage เนี่ยคุณคิดดูว่าคุณซื้อไอ้ตัวเนี้ยในราคากี่บาทคิดดูอะประมาณ สองถึงสามร้อย โอ้โหคือมันคุ้มมากแล้วพี่น้องนะครับจบเลยเรื่องความคุ้มค่านี่เต็มเหนียวนะสำหรับคนที่ได้ใช้ Primetime ไอ้ Primetime ที่มันแถมมาเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้อยู่บ้านใช่ไหมคุณออกไปต่างจังหวัดคุณเอ่อออกไปทำงานแต่คุณอยากดูซีรีส์ที่มันมีอยู่ใน Primetime อยากดูทีวีที่อยู่ใน Primetime คุณก็ login Primetime เข้ามือถือนะครับใช้ ไอ ดี ของ Primetime ที่ login เข้ากับไอ้ตัวเนี้ยไปดูนอกบ้านได้อีก <laughs> เรื่องความคุ้มค่าสิบเต็มสิบนะครับไม่ได้จะอวยแล้วแต่มันคุ้มจริงๆเดี๋ยวมาดูการเชื่อมต่อกันนะครับแกะออกมาจากกล่องใช่ไหมก็ใช้ไอตัวปลั๊กที่มันให้มาเนี่ยนะครับเสียบที่ตูดมันอย่างนี้ด้านหลังนะครับแล้วก็ลากปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเสียบเข้ากับปลั๊กตัว เอช ดี เอ็ม ไอ ฮะเห็นไหมก็เสียบเข้ากับที่ตูดด้านหลังแล้วก็ปื๊ดไปเข้าจอทีวีหรือว่าจอคอมเรานะครับสำหรับใครที่ใช้จอคอมแล้วไม่มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ไปซื้ออันอย่างนี้มาอันละร้อยจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับมันก็จะเป็นตัวแปลง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับเสียบจึ๊กเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็มันจะไปออกจึ๊กตรงนี้เป็นจอคอมนะครับแต่ว่าเรื่องของเสียงเนี่ยคุณจะต้องต่อเสียงในตัวของ เอ วี เนี่ยออกนะครับถ้าเกิดว่าใช้ เอช ดี เอ็ม ไอ ให้แนะนำเลยเนี่ยผมว่าต่อเข้ากับจอทีวีจะโอเคกว่าไอตัว ยู เอส บี เนี่ยนะครับเวลาเราจะดูไฟล์หนังอะไรไหมเราก็เสียบเข้าไปชึบอย่างนี้อ่ะก็สามารถที่จะใช้งานในส่วนของแฟลชไดรฟ์ได้นะครับหรือว่าตรงนี้ก็ใส่ เอส ดี card เสียบจึ๊กเข้าไปได้เหมือนกันอันนี้ก็ได้อีกช่องหนึ่งนะครับไปเสียบหลายๆอันก็แล้วแต่ใจพี่เถิดโอเคทีนี้บ้านใครไม่มีสายแลนนะครับอันนี้เป็นช่องเสียบสายแลนนะบ้านใครไม่มีสายแลนเหมือนผมเงี้ยแบบว่าสายแลนมันดูแบบไม่เข้ากันเข้ากันกับโต๊ะทำงานมันจะดูแบบว่า low-tech ไปหน่อยถ้าเสียบสายแลนอีกเราก็ใช้ wireless ในตัวมันนะครับมันจะมีตัวรับสัญญาณ Wi-Fi ในตัวด้วยนะไม่ต้องเสียบอะไรให้มันเกะกะเนี่ยหลักๆคือเสียบสองอันนี้แค่นั้นเองนะครับแล้วดูภาพโดยรวม <laughs> นี่คือโดยรวมเลยนะเนี่ยมีแค่เนี้ย เนี่ย เดี๋ยวไปดูว่ามันทำงานอะไรได้บ้างนะครับอ่ะโอเคทีนี้เดี๋ยวมาดูการใช้งานกันนะครับอันนี้ใช้ไอตัวตัวรีโมทเนี่ย control ได้เลยนะฮะสำหรับใครที่ไม่ได้ใช้คีย์บอร์ดหรือว่าเมาส์ให้ง่ายเนี่ยนะครับผมว่าไปซื้อคีย์บอร์ดมานะฮะแล้วก็ไปซื้อเมาส์มาอย่างนี้มันจะใช้งานง่ายกว่าแต่อันนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวแบบไม่มี option เสริมก่อนนะครับทำให้ดูก่อนว่าไอตัวไอเนี้ยมันใช้งานได้เป็นยังไงบ้างก็เลือกเลือกไปเปิดมาหน้าแรกเนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่าเปิดเครื่องมาใหม่นะแนะนำเลยนะครับไปที่ setting ก่อนอันดับแรกกดมาปุ๊บทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใช้สายแลนเหมือนผมนะฮะคุณใช้เอ่อ Wi-Fi ก็ได้นะครับไปที่เครือข่ายนะฮะแล้วก็กดโอเคอย่างนี้นะครับกดจึ๊กเข้าไปก็จะเข้ามา Wi-Fi นะครับก็จึ๊บ Wi-Fi แล้วก็กดเชื่อมต่อกับ GU ZAP อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองแบบไม่จำเครือข่ายดูก่อนแล้วก็กดเข้าไปจึ๊บขึ้นมาให้ใส่รหัสผ่านนะครับทีนี้วิธีการใส่รหัสผ่านเนี่ยถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นแค่ตัวเลขอย่างของผมเนี่ยเป็นแค่ตัวเลขนะครับคุณสามารถที่จะกดในแป้นพิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมใส่ไปนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเห็นตรงนี้ไหมขึ้นอยู่เนี่ยเจ็ด แปด เก้า สิบอะไรเงี้ยคุณก็สามารถที่จะใส่ตัวเลขไปได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่า password คุณเป็นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยคุณก็ลงมาด้านล่างนะครับมาใช้ไอ้นี่เลื่อนเอานะครับซ้ายขวาขึ้นลงดูนะเนี่ย เห็นไหม ตึ๊ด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 อ่ะสมมติชื่อ part T U M P อ่ะง่ายไหมคือมันก็ไม่ได้ยากนะก็ไม่ได้ยากอารมณ์ประมาณเราเล่นเกม PlayStation ทู อ่ะประมาณนั้นเลยประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวใส่รหัสผ่านแล้วกดเข้าไปดูมันจะมีให้ตั้งค่าพวกจอแสดงผลด้วยนะกึบกดเข้าไปนะครับไปตั้ง Screen Resolution ได้อย่างของผมเนี่ยจออันนี้เนี่ยมันไม่ได้สูงสุด โฟร์ เค นะครับมันได้แค่เอ่อ Full เอช ดี หกสิบ frame rate อ่ะมันก็จะมีให้ตั้งหรือว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะใช้ Full เอช ดี ห้าสิบ frame rate ก็ได้เอ่อ หนึ่งพันแปดสิบ ไอ ก็ได้นะครับนี่ หนึ่งพันแปดสิบ ไอ Hertz อะไรประมาณนี้ก็ไปตั้งกันเอาเองวันที่และเวลาคือตอนมาแรกๆเนี่ยไอตัวนี้เนี่ยมันจะตั้งเป็นเขตเวลาที่ที่ไม่ใช่เขตเวลาบ้านเรานะครับเราก็ไปตั้งตั้งเอา จึ๊บกึบภาษาก็ไปเลือกภาษาไทยนะครับมีภาษาให้เลือกมากตอนแรกน่าจะมาตอนอังกฤษมั้งตอนที่ผมได้มาแต่เราก็เลื่อนๆหาดูนะครับภาษาไทยอยู่กลางๆล่างๆหน่อยประมาณนี้นะครับประมาณนี้ซื้อมาตอนแรกเข้าไปหน้าตั้งค่าก่อนไปตั้งค่า Wi-Fi ให้มันเสร็จสรรพสำหรับคนที่ไม่ได้เสียบสายแลนเพิ่มบัญชี Google ซะอ่าเพราะว่ามันเป็น Android ดังนั้นเนี่ยคุณสามารถที่จะโหลด Google Play Store ไอ้พวกองค์พวกแอปอะไรเงี้ยเข้ามาอยู่ในเครื่องได้นะครับแอปที่โหลดมาเนี่ยคือมันเหมือนกับมือถือ Android เครื่องนึงเลยอ่ะเข้าใจไหมง่ายๆนะครับก็สามารถที่จะใช้งานได้เต็มที่นะทีนี้เข้าไปดูหน้าแอปกันนิดหนึ่งครับแอปที่ที่มันมีอยู่เนี่ยคือแอปที่เราโหลดมาด้วยนะครับแอปที่เราโหลดมาเอ่ยแอปที่มันติดมาให้เอ่ยอ่าอย่าง Chrome อะไรพวกนี้เนี่ยผมก็โหลดมา Lazada ก็มีนะครับสามารถที่จะช้อปปิ้งผ่านไอ้นี่ได้เลยนะครับโดยใช้รีโมทอย่างเดียวเนี่ย control นี่ Play Store ก็มีมาให้นะครับ YouTube ก็โหลดมาได้ Primetime ก็โหลดมาได้ ซื้อไปนะครับอย่าลืมเช็คอัปเดตทุกครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวมือถือก็ตามตัวอะไรก็ตามที่อุปกรณ์ ไอ ที Android เนี่ยครับถ้าเกิดคุณได้ไปกดอัปเดตให้มันนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะมี patch ใหญ่ประมาณสามร้อยกว่า เอ็ม บี มาให้อัปเดตอันนี้คือตอนที่ซื้อมานะครับผมก็เช็คอัปเดตมีอะไรมีอัปเดตขึ้นมาให้สองครั้งนะครับก่อนจะรีวิวเนี่ยเพิ่งมีอัปเดตมาให้อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็น minor change เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูสเปคแบบละเอียดถี่ถ้วนกันนิดนึงอันนี้นะครับ System ก็เป็นตัวแบรนด์ Amlogic ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้จัก <laughs> แล้วก็ ซี พี ยู เนี่ยเป็น Quad Core เอ่อ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ แต่ว่าตอนที่ผมดูในใน ซี พี ยู เนี่ยนะฮะมันขึ้นมาให้ หนึ่งจุดห้าสอง กิกะเฮิรตซ์แค่นั้นเองนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครผิดใครถูกแต่ว่าใช้งานได้นะครับใช้งานได้ปกติเลยอ่าแรมนะครับแรมให้มาหนึ่งกิกใช้งานได้ตอนนี้เหลืออยู่แค่ประมาณสองร้อยกว่าก็เอาไว้ดูหนังได้สบายๆครับแต่ว่าไม่เหมาะกับการเล่นเกมรุนแรงอะไรประมาณนั้นนะเห็นไหมเดี๋ยวซูมไปให้ดูนี่ประมาณนี้นะครับ display เนี่ยมันจะอ้างอิงกับความละเอียดจอที่เราต่ออย่างของผมเนี่ยเป็นหน้าจอ Full เอช ดี ใช่ไหมอันนี้มันก็จะอ้างอิงกับจอ Full เอช ดี อันนี้นะครับเอ่อ จี พี ยู อะไรก็ของมันนะครับ Mali สี่ห้าศูนย์ เอ็ม พี นะก็สามารถที่จะดูหนังได้สบายๆสไตล์มายุรา Android เวอร์ชัน หกจุดศูนย์จุดหนึ่ง Marshmallow อ่าประมาณนี้ก็ค่อนข้างใหม่นะค่อนข้างใหม่มีแค่ เจ็ดจุดศูนย์ เจ็ดจุดหนึ่ง แค่นั้นแหละตอนนี้ที่ใหม่กว่าอยู่ซึ่งใน Android ที วี มันก็ใหม่ๆมันก็จะเป็น หกจุดศูนย์ นะครับถ้าเกิดว่าเก่ากว่านี้หน่อยก็จะเป็นพวก ห้าจุดหนึ่ง อะไรเงี้ยทีนี้มาดูว่าไอ้ Primetime เนี่ยมันใช้งานยังไงนะครับกดมาตรงนี้เลือกที่ Primetime ปุ๊บวิธีการใช้งานนะครับวิธีการใช้งานของ Primetime ก็อย่างแรกเลยก็คือต้องไป setting ก่อนก็ไปเลือกที่ Profile ก็ Account ก็ไปลงทะเบียน mobile นะแล้วก็ Connect กับ Facebook ด้วยก็ได้แล้วก็มาที่ Redeem นะครับใส่โค้ดของมันเดี๋ยววิธีการ login เนี่ยเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับมันค่อนข้างที่จะละเอียดนิดนึงนะนี่นี่ไปโหลดแอป Primetime มานะครับเห็นไหมเอ่ยแอบนี่ไปโหลดแอป Primetime มาจึ๊บก็ไปลงทะเบียนในมือถือให้เสร็จสับนะครับไม่ยากไม่ยากไม่ยากก็ไปสมัครแพ็กเกจเขานะครับอันนี้ใช่ไหมแล้วก็เลื่อนลงมานะครับหน้าสุดท้ายนะแล้วก็เลื่อนลงมาแพ็กเกจของฉันนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีแพ็กเกจเนี่ยคุณก็กดซื้อแพ็กเกจมันเนี่ยแล้วก็เอาโค้ดที่มันให้มาเนี่ยนะครับโค้ด Primetime ที่มันให้มาเนี่ยใส่เข้าไปนะครับจะเป็นเลขอย่างนี้เนี่ยจะเป็นเลขอย่างเงี้ยก็ใส่เข้าไปก็เอาโค้ดตรงนี้เนี่ยนี้กดรับโค้ดมันนะครับจากมือถือไปใส่ในทีวีนะครับคุณก็สามารถที่จะใช้ Primetime ได้อย่างสบายบือสบือโบนะลิงก์รีวิวใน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 เว็บไว้ให้นะครับสำหรับคนที่เอาไปดูแบบละเอียดเลยนะถ้าเกิดใครทำเป็นก็ไม่เป็นไรนะมันก็ไม่ได้ยากมากตรงนี้ก็จะมีเปลี่ยน language นะครับก็ไปเลือกเปลี่ยนว่าจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็ได้เห็นไหมเนี่ยเปลี่ยนภาษาไทยละอ่าเดี๋ยวมาดูเรื่อง sound อ่ามันก็จะมีระบบเสียงเป็น Dolby นะครับ Dolby Sound แล้วก็เป็น Digital Sound กดเลือก Dolby ก็ได้มาดูว่าไอ้นี่เนี่ยไอ้ Primetime เนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับก็จะมีพวกซีรีส์แล้วก็หนังเนี่ยมีมาให้อ่าบางอย่างเนี่ยบางทีเราดูค้างไว้ใช่ไหมอย่างผมเนี่ยดูดูหงอคงค้างไว้อ่ามันก็จะขึ้นเอ่อ continue watching นะครับหรือว่าดูต่อก็จะมีสามเรื่องที่ผมดูค้างไว้มีดาบเสือมรณะหมีหนีปลาป่วนแล้วก็ไซอิ๋ว สาม ดี นะครับตอนกำเนิดราชาวานอนก็บางทีเนี่ยเราเราดูหนังเสร็จใช่ไหมเราต้องมีงานไปทำบางทีหัวหน้าเรียกไปโทรไปประชุมบ้างอะไรบ้างคุณก็กลับมาดูได้อีกนะครับอืมก็โอเคนะโอเค watch นะครับก็คือจะเป็นประวัติการดูของเราว่าเราดูอะไรมาบ้างอ่าก็ดูช่องเจ็ดบ้างดู Workpoint ดูหนังดูการ์ตูนแก๊งอะไรเงี้ยดู True for You ได้นะครับแล้วก็จะมีรายการแนะนำมาให้ดูว่าเฮ้ยมีอะไรมาบ้างนะครับมีรายการใหม่อ่ามีหนังฮิตนะครับหนังก็จะเป็นหนังค่อนข้างเก่านิดนึงอ่านี่บอกตรงนะครับแล้วก็มีสดจากโรงก็จะมีพวก Ant-Man มีอะไรซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่ามันก็พอจะดูได้อ่าก็จะมี Ant-Man มี Hotel มีเทปสองนะครับซึ่งแค่สามเรื่องนี้ก็โอเคแล้วนะสำหรับผม อันนี้จะเป็นรายการที่เขาจัดมาให้เป็นซีรีส์นะครับซีรีส์ซีรีส์นางวัง <laughs> ซึ่งเป็นผมเป็นคนไม่ค่อยชอบดูซีรีส์แบบนี้เท่าไหร่อันนี้บอกตรงชาวบ้านดูไม่เป็นไรหรอกนี่ก็หนังตามหมวดหมู่หนัง A ถึง Z แล้วก็ดิจิตอลทีวีครับทีนี้ดิจิตอลทีวีเนี่ยนะครับที่มันให้มาเนี่ยถามว่ามันแตกต่างกับดิจิตอลทีวีที่เราดูในเน็ตยังไงอ่าไอ้นี่เนี่ยนะครับมันเป็นดิจิตอลทีวีที่เขาเรียกว่าอะไรนะถูกกฎหมายนะคือมันไม่ได้ไปเอามาแบบมั่วซั่วเข้าใจไหมเขาต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์จ่ายค่าอะไรให้มันถูกต้องอ่ามันก็คือดีกว่าตามเว็บที่แบบว่าเว็บเถื่อนอะเวลาคุณดูคุณจะไม่รำคาญในพวกโฆษณาเว้ยเพราะว่าไอเนี่ยเขาไปจ่ายเงินซื้อลิขสิทธิ์มาเข้าใจไหมไอพวกนั้นอะมันไม่ได้จ่ายอะไรนะแถมยังไปใส่โฆษณาให้มันรกรุงรังสายตาอีกก็ดูไม่เพลินนะเนี่ยก็ขึ้นมาอีกอย่างก็คือว่าภาพมันเนี่ยจะคมชัดแบบเต็มที่อ่ะเข้าใจไหมภาพมันถ้าเกิดว่าคุณต่อเมาส์นะครับคุณมากดไล่นี่ลงปุ๊บเนี่ยมันก็จะใช้งานได้เขาเรียกว่าเต็มเลยนะอย่างนี้มันยังแบบติดขอบติดอะไรอยู่ใช่ไหมไปเอาเมาส์มาเสียบครับแล้วก็มากดตรงนี้ จึ๊กมันก็จะเต็มอ่าเดี๋ยวผมเสียบเมาส์ให้ดูคือแนะนำนะถ้าเกิดว่าจะดูทีวีให้ฟินเนี่ยซื้อเมาส์ wireless สักอันหนึ่งนะชีวิตจะดีขึ้นมากเสียบปุ๊บเข้าไปอ่าเมาส์ขึ้นแล้วตึ๊ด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 นะครับแล้วก็กดตรงนี้จึ๊บเต็มเลยอ่ะโอเค full ละมีขอบตรงนี้นิดนึงนะเอาไว้ดูเวลาแล้วก็สัญญาณ Wi-Fi สามารถที่จะ control ได้ผ่านไอตัวนี่เลยนะครับอย่างเช่นจะเปิดเสียงอะไรเงี้ยก็กดไป
นะฮะ ค่ะ มาที่เรื่องนี้มากดีกว่า
อะไร
สายลับจับแอป โอ้โหกำลังเข้มข้นเลยคือ
โอ้โหกำลังฮิตฮอตเลยโอ้โหดีเจแม่งอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับทีนี้จะเปลี่ยนช่องก็กดกลับอ่ะกึบอีกทีหนึ่งดูช่องเจ็ด
ที่วอละครเคมี
Workpoint ช่องวันโมโนไทยรัฐช่องสามแก๊งการ์ตูนอ่าบางทีจะดูการ์ตูนการ์ตูนคลับนะครับเนชั่นเอาไปดูข่าวทีวีไวทีวีอันนี้ชอบดูมากเลยเอ่อ Cat Channel พวกนิวทีวีครบอะผมว่าครบครบแล้วแหละอืมช่องแปดช่องอะไรก็มีนะครับคือรายการหลักๆที่ควรจะมีเนี่ยมันมีมาให้นะดังนั้นเนี่ยสบายบือสะดือโบแน่นอนอันนี้ก็เป็นโซนพวกหนังมีหนังไทยมีหนังฝรั่งมีหนังเอเชียนะครับแล้วก็รวมซีรีส์เอเชียอ่ะกดเข้าไปดูซีรีส์หน่อยซีรีส์เนี่ยตอนนี้ผมเห็นอยู่ประมาณ หกเจ็ด เรื่องนะครับก็จะมีเสน่ห์ร้ายอุบายสามก๊กตอนกวนอูนะครับแล้วก็เป่าบุญจิ้นเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้อันนี้อันนี้น่าดูอยู่ แล้วก็ปิงซีเฮกนะครับธาตุแท้วีรบุรุษไอ้พวกนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ที่บอกได้นิดนึงว่ามันค่อนข้างเก่าแล้วนะก็อยากจะให้ Primetime อัปเดตหนังใหม่ๆบ้างนะทีนี้หนังเช่าครับหนังเช่าก็จะมีพวก Ant-Man เทสอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่ต้องเช่านะครับเราดูได้เลยข้อดีของมันเลยคือคุณสามารถที่จะดูได้ชัดไม่มีโฆษณามากวนใจอันนี้คือสิ่งที่เราชอบมากแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณออกไปนอกบ้านคุณก็สามารถที่จะใช้ Primetime ในมือถือเนี่ยต่อได้นะครับสิทธิพิเศษของ Primetime ของคุณเนี่ยมันจะอยู่ในนี้เดี๋ยวให้ดูแพ็กเกจของฉันอ่านี่เห็นไหม Movie and Series Buffet นะครับหมดอายุสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันสิบแปดโอ้โหคือหนึ่งปีอ่ะคุณใช้ไปเลยนะครับทีนี้จะไปดูนอกบ้านใช่ไหมไฟดิบชึบ เนี่ยดูได้ในบัญชีเดียวกันนะครับโอเคคุ้มไหมผมว่าคุ้มนะคือ Primetime เนี่ยมันไม่ได้คุ้มแค่ว่าคุณจะดูกับ Smart ที วี Box อย่างเดียวนึกออกไหมคุณสามารถที่จะเอาไอ้สิทธิพิเศษที่คุณได้ไอ้มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทไปกับคุณที่ไหนก็ได้ขอแค่ว่ามือถือเครื่องนั้นเนี่ย login ด้วยบัญชีของคุณนะครับนี่จะดูที่บ้านจะดูในมือถือได้หมดนะครับคือความคุ้มค่าหลักๆของมันเลยที่ผมเห็นเลยเนี่ยก็คือไอ้เจ้า Primetime นี่แหละ Primetime มันพาไปไหนก็ได้หรือว่าจะอยู่บ้านดูทีวี Box ก็ได้นะเนี่ยผมว่ามันมันโอเคมันโอเคมากบางทีเราไปทำงานนะครับไปออฟฟิศไปอะไรเงี้ยทีวีทิ้งไว้ที่บ้านก็เสียดายอาจจะแบบโอ๊ยไม่ได้ดูเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยอะไรเงี้ยเนี่ยคุณก็ไปด้วยนะครับคุณก็ดูได้ตลอดเวลานะเพราะว่ามันคือ Primetime นะเจ๊โอเคประมาณนี้นะครับกดออกไปอะไรอีกเลยอ่ะทีนี้มาดูความเป็น Smart ที วี Box ของมันกันบ้างนะครับอย่างแรกคือมันจะต้องทำงานได้มากกว่าการดูหนังนะอันนี้คือหัวข้อหลักการรีวิวเลยคือให้ดูว่านอกจากดูหนังนอกจาก Primetime ยังทำอะไรได้อีกคุณสามารถที่จะโหลดแอปต่างๆได้จาก Google Play Store โอเคไหมอ่าแล้วก็ทีนี้ไปหน้าแอปกันครับเปิดเบราว์เซอร์ก็ได้อ่ะเดี๋ยวเข้าพันทิปนี่อย่างหนึ่งเลยของมันที่ค่อนข้างน่าสนใจ ก็คือว่ามันเนี่ยสามารถที่จะใช้งานใช้การเนี่ยได้มากกว่าการดูหนังอย่างเดียว ก็คือมันสามารถที่จะเอาไว้เปิดเบราว์เซอร์อะคว้าหาข้อมูลบางทีเราไม่ได้กะจะดูหนังทั้งวันทั้งคืนนึกออกไหมคุณจะต้องมี moment ที่แบบว่าเออเล่นพันทิปบ้างอะไรบ้างที่อยากจะทำขนมอ่าจอมือถือมันเล็กไปนะครับก็สามารถที่จะมาเปิดอ่านวิธีทำขนมในพันทิปได้นะนี่ขนมไข่นกกระทามะม่วงก็ไม่ได้ช้านะครับเห็นไหมกดปุ๊บมันก็มาเลย นี่ ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดแล้วดูภาพดิคือมันเต็มอ่ะมันเต็มกับหน้าจอมือถืออย่างเงี้ยครับอันนี้ขนาด ห้าจุดห้า นิ้วแล้วนะมันยังไม่ได้เสี้ยวนึงเลยดูดิเนี่ยจากที่คุณดูแค่นี้คุณไปดูอย่างนี้นะครับไม่ปวดตาเห็นชัดเจนแล้วก็บางทีเนี่ยรายการเมนูวิธีการทำอะไรต่างๆเวลาเราอ่านจากเนี่ยมันจะสายตาไม่เสียนะครับเพราะว่ามันมันตัวมันใหญ่เราไม่ต้องเพ่งมากไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเล็กกระจึงเดียวเองอ่ะมันต้องเพ่งมันต้องอะไรแบบเออนะมันก็ save ไปได้นะครับบางทีจะทำกับข้าวอะไรเงี้ยก็เปิดดูสูตรได้เลยหรือว่าจะให้ลูกดูรายการอะไรที่มันแบบว่าสอนลูกอ่าติวหนังสือหรืออะไรก็ตามก็สามารถที่จะดูได้ผ่านอินเทอร์เน็ตโดยใช้ตัว PT Box ตัวนี้เนี่ยดูนะครับก็ถือว่าโอเคกับการทำงานของมันเนี่ยดูความลื่นไหลก็อ่านพันทิปได้สบายๆนะครับคือเข้าใจแหละยุคสมัยนี้เนี่ยมันไม่มีใครดูทีวีอย่างเดียวหรอกมันจะต้องทำอย่างอื่นไปด้วยอย่างผมเนี่ยอาจจะเข้าเว็บพวกเราดูข่าว ไอ ที อัปเดตใหม่ๆทุกวันนะครับหรือเปล่าเนี่ยกดปุ๊บมันก็มาเนี่ยมันก็เข้าได้ปกตินะครับบางทีเนี่ยคุณไม่ได้จะไม่ได้จะดูหนังอย่างเดียวอะเข้าใจไหมมันคือสมาร์ททีวีคำว่า smart เนี่ยแสดงว่ามันต้องทำอะไรได้หลายอย่างมากกว่าการที่มันเป็นอยู่ดูหนังได้นะครับท่องเน็ตได้อ่ะก็ใช้งานได้เต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มประสิทธิภาพเท่าที่มันจะทำได้มีอะไรอีกบางทีเป็นนักธุรกิจอ่าพันล้านแสนล้านเรื่องเช็คอีเมลเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญสำหรับผมนะเพราะว่าผมมีอีเมลเข้ามาตลอดนะครับจากอีเมลของในเพจเอ่ยใน channel เอ่ยอะไรเอ่ยมันจะก็จะเด้งมานะครับซึ่งบางทีเนี่ยเราเพลินๆเนี่ยขี้เกียจไปหยิบมือถือนะครับเราก็เนี่ยมาดูในนี้ได้เลยอ่าคุณวิทยวัฒน์ Lazada ส่งมานะครับเออให้ประเมินว่าเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็คือสามารถที่จะเช็คได้จากหน้าจอทีวีเลยนะครับไม่ต้องเดินมาหยิบมือถือเพื่อที่จะเช็คคือใช้อันเนี้ยอันเดียวนะครับจบในอันเดียวเลยหรือว่าจะต่อเมาส์อย่างนี้ก็ได้อ่าอันนี้คือเมาส์เป็นมีสายนะถ้าเมาส์ไร้สายมันจะหรูกว่านี้หรือว่าถ้าเกิดจะตอบลูกค้าแบบยาวๆใช่ไหมกดตอบปุ๊บข้อความยาวๆโหจิ้มทีละตัวอย่างนี้กว่าจะเสร็จปีหนึ่งพอดีคุณก็สามารถที่จะต่อคีย์บอร์ดได้คุณก็ไปเสียบเพราะว่ามันมีช่องไมโครไอช่องเสียบ ยู เอส บี ให้มาสองช่องอ่าคุณก็ใช้ให้มันเต็มที่นะครับสองช่องไปเลยช่องหนึ่งเสียบเมาส์อีกช่องหนึ่งเสียบคีย์บอร์ด อ่าก็ตอบอีเมลลูกค้าไปแอบเห็นไหม พิมพ์กับไอ้นี่ไปเลยนะครับ ยาวๆสบายๆดูดิ เป็นไงมันก็ลื่นนะครับสามารถที่จะเอาไปทำงานแบบจริงจังได้เลยอ่ะทีนี้ทำอะไรได้อีกนะครับเล่นโซเชียลได้นะนี่เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างโอเคเพราะว่าบางทีเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าเราขี้เกียจดูทีวีทั้งวันเราต้องแบบว่าเปลี่ยนบรรยากาศอ่ะไปอ่านพันทิปบ้างอ่าเปลี่ยนไปเช็คเมลบ้างทำงานทำการบ้างแล้วก็มาเล่นโซเชียลมีเดียกับชาวบ้านเขานะครับคืออารมณ์มันเหมือนมินิ พี ซี เครื่องหนึ่งอ่ะนึกออกไหมแต่มันไม่ได้แรงขนาดนั้นแล้วก็มันมีจุดมุ่งหมายของมันก็คือในการดูทีวีนะครับนี่โอ้โห โอ้โห นี่มันแก๊งบอยแบนด์ชัดๆ ความลื่นไหลเนี่ยนะครับในการเล่นโซเชียลมีเดียเนี่ย เอาตรงๆนะ ผมว่ามันยังลื่นไหลสู้พวกมินิ พี ซี ไม่ได้นะครับ มันยังห่างกันอยู่นิดนึง ซึ่งถ้าเกิดว่าเอาไว้แค่ดูคลิปใน YouTube ดูคลิปใน Facebook เนี่ย อันนี้มันดูได้สบายนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะเอามาพิมพ์ตอบว่องไวกระจับกระเฉงอะไรเงี้ย มันคงไม่ได้ขนาดนั้นนะ สุดท้ายครับ มาดูการเล่นคลิปจาก YouTube กันบ้าง อ่า ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ วันนี้ผมไม่มีจอ โฟร์ เค มาให้นะฮะ มีแต่จอ Full เอช ดี ก็เลยอ่ะ test กับ Full เอช ดี นั่นแหละ โฟร์ เค มันก็คงน้อยแหละ จากที่ลองเล่นมานะครับ เดี๋ยวลองเปิดไปดู Leo Can อ่ะ มาดูหน้ากากนักร้องกัน อันนี้คือต่อแบบ Full นะ ความจริงก็ใช้อันนี้ Control ก็ได้
ความยิ่งใหญ่ของซีรีส์ระดับโลก
ดู
กวาดรางวัล Emmy Awards มากที่สุด เป็นเกม
ก็จะสามารถเปิดปิดเอ่อ quality มันได้นะครับ อันนี้ผมเปิดใช้คุณภาพสูงสุดแน่ และคุณภาพของวิดีโอนะครับผมเลือกเป็น
จากความร้อนแรงในรอบ final ของกรุ๊ป
Full เอช
A และกรุ๊ป
ดี
B ที่ผ่านมา
นะ คือสูงสุดแล้วเท่าที่จอมันจะให้ได้
เหนือ
อ่ะเดี๋ยวให้มาดูการใช้งาน YouTube กับตัว รีโมทมันนะครับ ถ้าอยากจะหยุดก็กดตรงกลาง
หน้ากากเต่า
ก็ หยุดละ ถ้าอยากจะเล่นต่อก็กดตรงกลางอีกจึ๊บ อยากจะเลื่อนนะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาก็ใช้ไอ้สองข้างเนี่ยเลื่อนเอา
ดัง
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้กรอไปหน้า นี่อันนี้ก็ถอยกลับ มานิดนึง
ป๋าเป็ดนะครับพี่ตั๊ก
อ่าประมาณนี้
พี่นุ้ยครูอ้วนพี่ก๊อฟ
โอเคประมาณนี้นะครับ
พี่หอย และพี่หนึ่งจักรวาล
แล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเมาส์เว้ยไอ้คำสั่งเมาส์มันก็มีมาให้นะครับ กดแช่ไว้เดี๋ยวเมาส์จะขึ้น อ่ะเดี๋ยวผมถอดเมาส์ให้ดูแป๊บนึงอ่ะอันนี้ผมถอดเมาส์ออกมาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะใช้เมาส์ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเดี๋ยวมันก็จะขึ้น อ่า เห็นไหมขึ้นแล้ว ก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เหมือนกันเลยนะครับ ซ้ายซ้ายขวาขวาซ้ายซ้าย อ่า เห็นไหมนี่เมาส์อย่างนี้ อ่าจืดมันอาจจะช้าสักหน่อยนะครับ เมาส์ไม่ได้ว่องไวมากมายอะไรขนาดนั้น ก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็ใช้เมาส์นี่แหละดีกว่า มันง่ายกว่าด้วย หรือว่าไม่ใช้เลยก็ได้นะครับ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมไม่ชอบใช้นะ ผมว่ารู้สึกว่ามันมันเลื่อนกับไอเนี่ยมันช้าไง ผมก็เลยกดเปลี่ยนกลับมาใช้แบบเดิมนะครับ มันจะปุ่มจะอยู่ฝั่งนี้ก็กดไป อ่ะก็จะกลับหายไปนะครับ กลายมาเป็นเลื่อนแบบเดิม แอปหนังอื่นๆเนี่ยอย่างพวกดูการ์ตูนฟรีมันก็มีมาให้ หรือว่าดูหนังออนไลน์จากแอปอื่นๆที่มันมีมาให้เนี่ย คุณก็สามารถที่จะไปโหลดมาได้ใน Play Store ไปดูซีรีส์จากแอปดูซีรีส์ก็ได้ อ่า จะไป ซื้อของใน Lazada ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันคือ Android เครื่องหนึ่งอ่ะ คุณจะทำอะไรกับมันก็ได้นะครับ ไปลงอะไรก็แล้วแต่คุณเลย หรือว่าบางคนเนี่ยมีมี ไอ ดี ของ Netflix อยู่ใช่ไหมอยากจะดูหนังจาก Netflix ต่ออะไรเงี้ย คุณก็สามารถที่จะดูได้ หรือว่าดูจาก Primetime ที่เขาให้มาเนี่ยก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าพี่จะสะดวกเลยในจุดๆนี้นะเจ๊อ่ะนะครับ ก็เลือกเอานะครับว่าความคุ้มค่าคุ้มราคามันเหมาะกับคุณหรือเปล่า ถ้าถามผมนะ ผมว่ามันคุ้มมากแล้วใน rate ราคานี้ ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว PT Box โฟร์ เค ตัว เอ็กซ์ เก้าสิบหก อ่าสำหรับใครหลายๆคนที่สนใจนะครับก็ลองไปหาซื้อกันได้ทั้ง Lazada อ่า Facebook FanPage นะครับแล้วก็ Power Buy หรือว่าตามห้างที่มีขาย อันนี้มีขายตามห้างด้วยนะครับก็ลองไปเดินๆกันดูได้ ซึ่งถ้าให้ผมแนะนำนะเนี่ยผมว่าไปซื้อหน้าแฟนเพจเขานะครับโอเคกว่า หรือว่าจะไปซื้อกับ Lazada ก็ได้นะครับมีฟังก์ชันเก็บเงินปลายทางสำหรับหลายคนที่ไม่ได้อยู่บ้านบ่อยๆ แล้วก็หรือว่าถ้าเกิดว่าอยากจะ walk in เข้าไปดูก่อนอ่าไปดูหน้าตาตัวกล่องมันซิเป็นยังไงเออมันโอเคหรือเปล่าอ่าฮะไปสอบถามไปคุยพนักงานก็สามารถที่จะเดินเข้าไปได้ที่ Power Buy นะครับก็จะมีให้คุณเลือกเพียบนะอีกอย่างหนึ่งที่ผมประทับใจมากๆนะครับอันนี้เป็นเราคือมันยังไม่หมดอะฟังก์ชันมันยังไม่หมดนะครับรีวิวมันต้องกระชับหน่อยนึงเข้าใจไหมก็สามารถที่จะไปอ่านเพิ่มเติมได้ในเว็บ GU ZAP นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างด้วยเป็นรีวิวแบบเต็มๆแบบอัดเต็มเหนียวเลยคือมันเยอะจริงๆครับมันเยอะจริงๆอย่างเช่นมันจะมีฟังก์ชันพวกเอ่อ AirPlay นะครับเอ้ยฟังก์ชันแบบว่าเอ่อเอาหน้าจอมือถือเราเนี่ยในจอคอมเงี้ยหรือว่าจอทีวีเราเงี้ยสามารถที่จะทำได้นะครับแต่ว่ามันจะมีขั้นตอนการการติดตั้งแอปอะไรที่ค่อนข้างที่จะมีมีขั้นตอนเยอะหน่อยนะครับผมก็เลยอ่ะเดี๋ยวเอาไปใส่ในเว็บละกันอ่าคุณก็ไปอ่านแล้วก็ทำตามนะครับไม่ได้ยากมากเท่าไหร่แต่ว่ามันยาวนิดนึงก็ไม่อยากจะทำลงคลิปเดี๋ยวมันน่าเบื่อนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆอย่างที่มัน <laughs> ที่มันทำได้นะครับก็เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ในเว็บนะครับแล้วรายละเอียดพวกการรับประกันพวกลิงก์ซื้อลิงก์อะไรเนี่ยเดี๋ยวลงไว้ให้ครบเลยในเว็บนะครับรูปภาพอะไรก็เต็มเพียบนะเปลี่ยนจุดพิจารณาจากทางเรากันบ้างนะครับรีวิวจากความรู้สึกแล้วเนี่ยเรารู้สึกยังไงกันบ้างนะฮะขออนุญาตเปิดโพยแป๊บหนึ่งมันยาวไม่ใช่อะไรทีนี้ครับจุดเด่นเลยเนี่ยก็คือมันเล็กแล้วก็เบามากนะครับเล็กนี่คือเล็กมากอะเล็กเนี่ยอันประมาณฝ่ามือหนึ่งนะครับแต่ว่าฟังก์ชันหรือว่าการทำงานของมันที่เราได้มาเนี่ยนะครับหรือว่ามัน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 เกินขนาดตัวมันไปมากนะครับสามารถที่จะเชื่อมต่อได้หลากหลายนะครับทั้ง ยู เอส บี อ่าทั้ง เอช ดี เอ็ม ไอ อ่าคือครบเลยแล้วก็สายลิงก์สายแลนช่องเสียบแลนก็มีมาให้ถ้าเกิดว่าไม่ได้เสียบแลนก็ต่อ Wi-Fi นะครับ Wi-Fi เป็น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะมีอะไรอีกสามารถที่จะเล่นไฟล์ โฟร์ เค หกสิบ เฮิรตซ์ได้นะครับอาจจะไม่ได้ลื่นมากแต่ว่ามันเล่นได้นะ <laughs> สเปคมันโม้มาว่าเล่นได้แล้วก็ต้องพูดว่ามันเล่นได้นะเอ่ออะไรอีกเอ่ยอ่าอันนี้สำคัญมากนะครับมัน Primetime หนึ่ง ปีนะครับให้มาเลยฟรีๆหนึ่งปีอันนี้มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับคุณซื้อมันมาเนี่ยถ้าเกิดคุณซื้อหน้าแฟนเพจใช่ไหม สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่ากับว่าคุณซื้อมันในราคาประมาณ สองถึงสามร้อย บาทได้กล่อง ที วี Box สองถึงสามร้อย บาทนะครับแล้วก็ Primetime ฟรีหนึ่งปี <laughs> คือคุ้มมากอ่ะไม่ใช่อะไรคิดซะว่าเราไปซื้อ Primetime มาดูฟรีหนึ่งคุณก็จะรู้สึก happy ending กับมันมากก็มีประกัน onsite ให้ในเขตกรุงเทพนะครับหนึ่งปีประกัน onsite คือว่าถ้าเกิดเสียในกรุงเทพนะครับคุณโทรหาช่างนะครับช่างจะไปถึงบ้านคุณเลยบุกขับแลมโบไปหากันเลยแล้วก็มีปัญหาอะไรก็ add ไลน์ไปคุยกับเขาได้นะครับมี ไลน์ แอดเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้เลยทั้งแฟนเพจทั้ง ไลน์ แอดอ่ะประมาณนี้แล้วก็จุดพิจารณาก็คือมันมันยังมีอาการหน่วงๆนิดนึงนะครับด้วยสเปคที่มันไม่แรงมากแต่ว่าในเน็ตราคานี้มันก็โอเคแล้วแหละคุณจะไปเอา quad core แรมแปดคงเป็นไปไม่ได้นะครับคุณไปไม่ได้โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว PT BOX ถ้าเกิดว่าสนใจก็สั่งซื้อกันได้ตามสบายนะครับเราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียไม่ได้เป็นหุ้นกับบริษัทเขาครับมารีวิวให้ได้ชมกันเฉยๆสำหรับใครที่คิดจะซื้อ Android Box สักเครื่องหนึ่งนะครับก็ลองดูเจ้าตัวนี้ไว้พิจารณานะครับเพราะว่าเราเห็นว่ามันเนี่ยคุ้มค่ามากๆแล้วในเรทราคา สองสามพัน ที่คุณจะหาซื้อได้นะไม่ได้ <laughs> ต้องเรียกว่าคุ้มค่ามากๆแล้วในราคา สองพัน เท่าที่คุณจะซื้อได้แล้วก็ถ้าหักลบกับ Primetime เนี่ยเท่ากับว่าคุณซื้อมันในราคาไม่กี่ร้อยเอง <laughs> คือมันโคตรคุ้มมากนะฮะโอเคเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมเดี๋ยวลงให้ในเว็บก็เยอะเหลือเกินแนะนำให้ดูคลิปเสร็จแล้วไปดูต่อในเว็บนะครับมันมีอะไรปลีกย่อยเยอะมากฟังก์ชันมันเยอะโอเควันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับมีอีกเพียบเลยของรีวิวไปแล้วครับสวัสดีครับเจอกัน